ครับสวัสดีพี่น้องครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่ง มาดูงานครับดูงานวันนี้ดู เห็นไหมงานครับ เยอะไหม
งานหยัง
อือหลาย
เอาเบิ่ง เอาเบิ่งเพิ่นหลอกหวยบ่ หลอก
งานเยอะมากครับ วันนี้ครับ งาน เอฟ ซี ครับงาน เอฟ ซี เอฟ ซี เกาหลีครับ โอ้ย เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ว่าท่านพี่น้องเบิ่งว่าสิเป็นจังใดมาหาเพิ่น เพิ่นติต้อนรับครับสู้ดีบ่ เดี๋ยวสารวัตรมาอยู่น้ำเพิ่นนี่ล่ะอืม ครับ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งครับว่าเป็นงานเอียงครับ มาเฮ็ดงานอยู่ อยู่นี่แหละ มาเฮ็ดงานอยู่ข้างงานหลวงครับแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดงานหลวงเด้อ <laughs> งาน เอฟ ซี ยินข่าวว่าสิไป อ่า ไปโกยภูเขาพอนะ เบิ่งนะไปน้องว่าโกยโกยภูเขาจังไงถ้าไปเบิ่งครับ ไปดูหน้างานครับนี่อยู่ใกล้นะครับกำลังจะถึงเนี่ย
พามาดูหน้างานค่ะ เออไปหม้องนี้เพิ่นเป็นอ่างเก็บน้ำติพ่อ
บ่
มันเป็นอิหยังพ่อ
อัน เป็นของไทบ้านนี่ล่ะเขาเขาเอิ้นหยังก็ กุดเหลา
เหล้า
กุดเหลา
เป็น เขื่อนบ่ <laughs> เป็นอิหยัง
เฮ็ดหม้องชะลอน้ำไว้หยังนี่นะ
อ๋อ จ้า ซื่อนี้อีพ่อเลาสิปั้นภูข้าม เป็นที่ของเราบ่พ่อซื่อนี่
แม่นแม่นเบิดล่ะ
โนนนี่ อือ
แล้วก็หม้องไฟใหม่ๆแม่นเบิด
จ้า แม่สิให้ปั้นคูค่ะ คูข้าม เลาะเบิ่งหน้างานค่ะ เฮ็ดเป็นคันคูค่ะ นี่เป็นอั่น เหง้ายูคาค่ะ สิได้รื้อต่อตัวนี้ <laughs> มีแต่ มีแต่ มีแต่ตอยูคา
ให้ให้มันมานี่บ่ครับ
แม่นให้มันขามมานี่
คือ
พูดที่ฝั่ง
คือต้นแสงมานี่บ่
จ้าเอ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 าต้นแสงนี่เป็นเกณฑ์แต่ว่าเฮาเอาล่ามมาทางนี้ อืมเพราะว่าหมองแสงนี่หมองพวกแสงนี่มันเป็นที่เขาเจ้า
วันนี้ต้องการให้มันสูงปานใดครับ คูณ
พูน
ประมาณ
สูง ก็ให้มันสูงกว่าเพราะว่าน้ำมันก็มาหลายอยู่เนาะ
นี่ก็บ่เลิกดอกประมาณเขาถึงเอวดอกเนี่ย
ยามน่ะ แต่ว่าทางสูงนี่
มองเงาหนาหน่อยเดียว
เฮาสิเฮ็ดสูงส่ำใดดีฮะ
รถอี รถใหญ่แล่นผ่านได้เลยบ่
แม่นเพราะว่าต้องเอารถข้ามมาทางนี้แหม
มันต้องใช้แมคโครเหวี่ยงยางมาอยู่แล้วครับ
เออ
งานมันจั่งค่อยสิได้
นั่นแหล้ว
เพราะว่ารถแมคโครต้องย่างขวมได้
จ้า
มันจั่งค่อยสิเฮ็ดได้
เออก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นแล้ว
ต้องใหญ่ส่ำอย่างขี้ร้ายก็ต้อง หลังมันต้องได้สามเมตรห้าสิบครับ
ห้า ห้าเมตรบ่
หลังมันสามเมตรสี่เมตร
เขามาไว้
ดีแต่ว่าดินมันนั่นมันก็มีดินหลายอยู่
ดินนี่เอามาแต่ทางนั้นอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
แม่น
ทางนี้เอาไปบ่ได้
เอาไปบ่ได้มันมันมันต่ำแหมคันก็แค่ว่าเราสิกวาดขึ้นมาให้มันเป็นรูปร่างหน่อยหนึ่ง
ครับ
ทางนี้นะ
ค่ะ
กับทางนี้ล่ะเพราะว่ามันมาฮอดที่เด้ดิน อันนี้ล่ะเฮาขุดเฮ็ดเฮาก็เติมเติมไปจังนั้นเพราะว่ามันเป็นแดนเฮาแหมหม้องมุมนั้นมันเป็นแดนเพิ่นแดนไทบ้าน เออ
มันมาฮอดพี้บ่แดนเรา
พุ่นแล้วพุ่นปลาอยู่ค่าพุ่นเด้
ก็บอกเขาแหล้วครับ ต้องต้องเฮ็ดเป็นงานฝีมือบ่ครับ ครับ
อืม
เขาเป็นหยังเขาคือบ่เอาดินมาถม ตอน
ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังไทบ้านก็บ่อยากให้ถมไว้แล้วไว้ให้ไทบ้านไทเมืองกินปูกินปลาเขาเจ้าก็เลยบ่อยากถม อืมนั่นแล้ว
ฮอดพี่เราฮอดพี่
อืมฮอดหั้นแล้วก็ไปแต่ฟังหวยข้างทางหวยก็ขึ้น
ยามสิเฮ็ดก็เอา อั่น สายมาคลึงมา อั่น เอาแนวมาตอกไว้ <chuckles>
ก็สิมาเบิ่งนำพู้นล่ะ
จ้า
เพราะว่าเฮาเอาตอออกเพราะว่าที่เอาตอออกหั้นเวลาเราปลูกปาล์มแล้วมันต้องได้ดันดินถมแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นั่นแหละ มันก็บ่นี่ดอกมันห่างๆหนึ่งอยู่ค่านี่ได้แค่สี่ตันหนึ่งแหมตัดไปแหม
อืมจ้ะ
มันบ่หลาย
ปานนี้เฮ็ด
หึ
ปาน
ก็นั่นล่ะเฮ็ดนาก็บ่ไหวดอกมันปรับบ่ได้แต่เฮาสิมาปรับเฮ็ดนานั่นโอ้เท่าใดก็บ่ยังบ่พอเงินน่ะ เฮ็ดนาปังเลยจ้ะ แต่ว่ามันหันเนื้อที่มันบ่ได้จังซี่น่ะคันเฮ็ดนาน่ะ
โอ้จงไว้บ่ใหญ่ปานนี้
แม่นจ้า ถ้าถ้าดินเหลือ
ครับ
ถ้าดินเหลือเฮาก็สิโกยขามมาเลยจังซี่แหม
ครับเอามาถมเลย
แม่นก็สิเอาไว้ช่วงนั้น
ถมมัน เป็นใน ปามเลย
แม่น ถ้าสมมติว่าเฮาสิเอามาถมใส่ที่แรกเลยมันบ่พอดินน่ะเฮาสิเสียเนื้อที่เฮาไปไว้เฮ็ดบ้านในนาเฮายังดีกว่า เฮาก็สิได้สูบใส่ปามใส่หยังเฮาบ่ต้องไปเดือดร้อนน้ำเขาเจ้า
ข้อยบ่ได้ขุดอีกเนาะ
เออ
เอาประมาณช่วงนี้
มาลงหัน
ประมาณนี้ก่อน มาลงนี้ก่อน
จ้าคือว่าเหลือจากคู่แล้ว
เหลือจากเฮ็ดกู้แล้วแล้วจั่งค่อยสะลงมาใส่นี้
จ้าถ้าสะแล้วก็สิให้สะไปทางพุ่นทางแดนเพิ่นพุ่น
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันมันต่ำแห้งแหม แต่เป็นแฟนคลับคักเนาะแม่ว่าโอ้ยรอดสดอก
ชุดสีขาวเนาะ
เออ
ดำเสื้อสีขาวเพราะว่า
เออ แฟนคลับคักเนาะ
ผู้อื่นใส่บ่เป็น
เลาใส่แต่เสื้อสีขาวนั่นล่ะ
ใส่แต่ขาวใส่แต่ขาวว่าซั่นว่า
อืมค่ะ หมด อั่นตู้ก็มีแต่เสื้อสีขาวนี่ล่ะ
เขาว่า
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเฮ็ดได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ย
<laughs> เอฟ ซี จาก ต่างประเทศค่ะ
ไปเลยว่ะ
บ่ได้ดอกเฮ็ดบ่ได้ดอก
<laughs>
เวลาพักแค่ เพราะว่ามันมันมันเหลือหลายแต่ยังเอามันไป เพราะว่าเนี่ยเวลาเขาปลูกฟาร์มนะมันยังบ่เกิดแหม
คือคือดินนี่เขาจงทางไปเขาเลยบ่ครับ
แม่น
แล้วเหลือจากทางนี่เอาไปได้เลย
แม่น เอาลงมาเลย เอาเอาลงมาไปซ้ำนี่ก็ไป ประมาณซ้ำนี่ล่ะ เออสาม ทางแค่ แค่ แม่น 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 เออต้องให้มันสโลปนั่ง แม่นเขาก็ต้องเฮ็ดสโลปไปอ่ะ ได้
โอ้ไป
เออแต่อยากให้มันสโลปไปทางคุณน้ำแดงเพราะมันต่ำเนี่ย มันได้ ได้สี่ละมองสี่ละจังสี่ละนี่ละ สโลปไปนี่มันได้พื้นเดียวกันบ่เหรอ
เกี่ยวกัน
ไปพุ่นไหม
ครับ
ระยะทางนี้ได้พื้นเดียวกันให้มันห่างกันตั้งแต่หมองนั่นล่ะสานั่นล่ะ ถ้าสานี่ถ้าดินบ่พอ ก็คือว่าดินพ่อจังใดกะปล่อยไว้ให้มันมีหยา
บรรยากาศดีแรงค่ะ บรรยากาศดีแรง พื้นที่ค่ะ ให้มันราบ มันสิปลูกปาล์มค่ะ
ที่แรกนั่นที่แรกมันเป็นหน้าเฮาเลยล่ะบาดที่นี่เขาเอาดิน
ฮอดเรา เราคุณ
มอง
มาถม
ก็เป็น
มองได้สิปลูกจังหน้า
ยังว่ายังบ่ทันได้รู้จักอยู่
ผมบ่เฮ็ดหม้องนี้เอาเดี๋ยวผมสิออกแบบให้ได้
เออออกแบบให้เอา
มันยังค่อยสิบ่บ่ได้ลากไกล
มีการมาออกแบบให้เพิ่นอีก เอ้า
ออกแบบออก
เอาเอา
พอดี
ออกแบบที่หน้าให้นะ
จ้ะ ได้บรรยากาศดีคัก
จงจงจง
เอาไปที่
ลงไว้ ลงไว้เขาเอารถเขาเขาได้ได้นะ
สี่เหลี่ยมหนึ่งมันมันจังค่อยสิบ่ได้ลากตัวนี้มามันบ่ได้เวียงไปไกลมันสิได้เอาแต่ตัวนี้ไปเลย
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ มันสิประหยัดเวลาเรา
เออประหยัดเวลาเอา
ครับ
มองได้ไปเทียงหน้าเขาก็ต้องจงไว้ตัว
แม่น
ออก ออกจากเถียงนาเรา
จากที่เป็น
เอาไปละ
เอาคนเข้ามาเอาคนตัวนี้ก็เอาไปนี่
มันก็โถส้วมน้อยๆหนึ่ง
ตัวนี้ก็เอาไปนี่ก็สิพออยู่
แม่นเออนี่ล่ะเฮ็ดตามเพิ่นว่านี่ล่ะ
เอาส่วนส่วนตัวนี้ไปนี่น่าจะพออยู่ผมว่า